สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ วันนี้ครูแก้วกับครูวุ้นนะคะ มีการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆ ผู้ปกครองสามารถฝึกน้องที่อยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เราเรียกว่ากิจกรรม ความดีสากล 5 ข้อค่ะความดีสากล
5 ข้อค่ะ
5 ข้อนี้มีอะไรบ้างคะคุณครูวุ้น
1. ความสะอาดค่ะ 2. ความมีระเบียบ 3. ความสุภาพ 4. การตรงต่อเวลา สุดท้ายข้อที่ 5 เป็นเรื่องของการฝึกสมาธิค่ะครูแก้ว
วันนี้นะคะเราจะมาทำรหัสโค้ดนะคะที่เราเคยใช้กันที่โรงเรียนเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่า สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมา
ธิ
ธิ นี่คือความดีสากล 5 ข้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกัน แต่ครูแก้วกับครูวุ้นจะทำให้เด็กๆดูก่อน1ครั้งนะคะ ความดีสากลพร้อม พร้อม 3 4 สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เยี่ยม นี่คือโค้ดความดีสากลที่เราเคยทำที่โรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวครูแก้วกับครูวุ้นนะคะ จะพาเด็กๆทำแล้วให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเด็กๆรู้จักโค้ดความดีสากลของโรงเรียนเราหรือเปล่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำความดีสากลไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ความดีสากลพร้อม
พร้อม
3 4 สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เยี่ยม
เยี่ยม
เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ทบทวนกันนิดหนึ่งว่าเมื่อวันจันทร์เราเรียนเรื่องอะไรคะคุณครูวุ้น
วันจันทร์เรียนเครื่องนุ่งห่มค่ะครูแก้ว
เมื่อวันอังคารเราเรียนเรื่อง
ตึก
วันพุธเราเรียนเรื่อง
สะพานค่ะ
และเมื่อวานนี้เองเราเรียนเรื่อง
ถนนค่ะครูแก้ว
เราเรียนเรื่องถนนและวันนี้คุณครูแก้วกับครูวุ้นนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเขื่อนค่ะ
ค่ะ
ต้น ลูกรู้ไหมครับ ว่าชานมที่ลูกถืออยู่เนี่ย จริงๆ แล้วมันมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
รสชาติและกลิ่นเหมือนมีใบชา แล้วก็นมวัวใช่ไหมครับ
เก่งมากครับลูก ชานมไข่มุกที่ลูกกินนั้น มีวัตถุดิบมาจากนมวัวและใบชา ซึ่งเป็นผลผลิตจากเกษตรกรรม ประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรม มีการทำเกษตรปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และไร่นาส่วนผสม ซึ่งอาชีพเกษตรกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีการใช้น้ำทั้งสิ้น อย่างเช่น ผู้เลี้ยงวัวก็ต้องใช้หญ้า หรือฟางเป็นอาหารให้กับวัว
แล้วหญ้าก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับลูก น้ำมีความสำคัญและเป็นองค์ประกอบหลักในการทำเกษตร โดยน้ำนั้นมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ และแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อเก็บกักน้ำในช่วงเวลาที่ขาดแคลน รู้ไหมครับลูกว่าพ่อหมายถึงอะไร
เขื่อนใช่ไหมครับ
เก่งมากครับลูก โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีการพัฒนาแหล่งน้ำหลาย ๆ โครงการ ที่มีวัตถุประสงค์หลาย ๆ อย่างพร้อมกันไป อาทิ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โดยมีการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ให้เหมาะสมกับการทำเกษตรในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนคนไทย โดยกรมชลประทานก็จะเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในการสร้างเขื่อนในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนด้วย
แล้วเขื่อนมีความสำคัญและประโยชน์อะไรบ้างหรอครับ
เขื่อนมีประโยชน์ที่สำคัญก็คือเพื่อกักเก็บน้ำเพื่อนำไปใช้ในการเกษตรกรรม และใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคในช่วงขาดแคลนน้ำ แถมเขื่อนยังคงใช้สำหรับป้องกันอุทกภัย น้ำท่วมฉับพลัน ในฤดูที่น้ำไหลหลากอีกทางหนึ่ง โดยเขื่อนจะทำหน้าที่ชะลอความเร็วของน้ำให้น้ำไหลผ่านได้เฉพาะตามปริมาณที่เหมาะสม นอกจากนี้เขื่อนบางแห่งยังใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมนันทนาการต่างๆอีกด้วยนะลูก
ประโยชน์และความสำคัญของเขื่อนมีมากมายเลยนะครับพ่อ
ใช่เลยครับลูก หากประเทศไทยเรามีเขื่อนไม่เพียงพอ ก็จะไม่มีน้ำใช้ในการอุปโภคและบริโภค ไม่มีน้ำใช้ในการทำการเกษตร และต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอยู่เป็นประจำ กรมชลประทานจึงยังคงพัฒนาแหล่งน้ำสร้างแหล่งเก็บกักในพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียมกัน เพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ใช่แล้วค่ะ เขื่อนใช้สำหรับการเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคในครัวเรือนของเรา เช่นการอาบน้ำ การซักผ้า หรือใช้ในการทำการเกษตรนั่นเองค่ะ เขื่อนยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน หรือว่ามีพายุเข้ามา เพราะเขื่อนจะทำหน้าที่ชะลอความเร็วของน้ำนั่นเองค่ะ ช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นตามจินตนาการค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีอะไรบ้างคะเด็กๆ 1คือ ดินสอนะคะ 2คือ ยางลบนะคะ 3คือ สีไม้ แล้วก็4ก็คือใบงานที่คุณครูให้เด็กๆไปที่บ้านนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ ใน1สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เรียนอะไรกันไปบ้างเอ่ย เราเรียนเรื่องเครื่องนุ่งห่ม เราเรียนเรื่องตึก เรื่องถนน เรื่องสะพาน แล้วก็เรื่องเขื่อน คุณครูเลยอยากจะชวนเด็กๆมาวาดภาพ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น นอกจากตึก นอกจากถนน นอกจากเขื่อนแล้ว ยังมีสิ่งอื่นๆอีก เช่นอะไรนะ วันนี้นะคะคุณครูขออนุญาตใช้ปากกาเคมีนะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้เห็นเวลาคุณครูวาดอย่างชัดเจนนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆวาดรูปรถยนต์ รถยนต์เป็นสิ่ง ไม่มีชีวิตที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ รถยนต์วาดง่ายๆมากเลยค่ะเวลาวาดนะคะให้เด็กๆนะคะ ขีด เราต้องดูองค์ประกอบของภาพก่อนนะคะว่ารถยนต์เนี่ยอยู่บนท้องฟ้าหรืออยู่บนพื้น ถ้าอยู่บนท้องฟ้าเราจะวาดอยู่ด้านบน แต่ถ้าอยู่บนพื้นเราจะวาดด้านล่าง เด็กๆต้องรู้จักการแบ่งองค์ประกอบในส่วนของภาพของตัวเองก่อนนะ รถยนต์ของครูแก้วจะอยู่ด้านล่างนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นนะคะ ลากเส้น ตืดโค้งนิดนึง หลังจากนั้นเด็กๆจะวาดเป็น รถกระบะหรือรถเก๋งก็ได้ แต่คุณครูจะวาดเป็นรถกระบะนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นลากลงมานิดนึงปึ๊บ ลากเข้ามาหน่อยนึง แล้วก็โค้ง โค้งเพื่ออะไรนะ แล้วก็ลากยาวไป แล้วก็โค้งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากยาวไป แล้วก็ปิด รถยนต์จะมีกระจกด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่กระจกรถยนต์เข้าไป นอกจากกระจกรถยนต์แล้วมีอะไรอีกคะ มีล้อรถยนต์นั่นเอง ล้อรถยนต์เด็กๆก็เติมล้อรถยนต์ลงไป นี่ แค่นี้เราก็จะได้รถยนต์แล้วใช่ไหมคะ ใครจะเติมไฟรถยนต์ก็ได้นะคะ จะเติมท่อรถยนต์ก็ได้ แค่นี้เราก็จะได้รถยนต์แล้ว นอกจากรถยนต์แล้วยังมีอะไรอีกนะที่เราเรียนไปแล้ว ที่วาดได้ง่ายๆเลย นั่นก็คือ ตึกนั่นเอง เวลาเด็กๆวาดตึกนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตรงเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แล้วก็ลากลงมา ตึ๊ด หลังจากนั้นเราจะใส่อะไรนะ ที่คุณครูวุ้นสอนตัดไปแล้ว นั่นก็คือกระจกนั่นเอง วาดกระจก อยากให้ตึกมีกี่ชั้น ก็วาดกระจกเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ ตึ๊บตึ๊บ ให้เด็กๆวาดตามจินตนาการของตัวเองเลย เด็กๆอาจจะไม่วาดรถยนต์หรือตึกตามคุณครูก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน คุณครูได้ตึก ได้รถยนต์แล้ว เอ๊ะ มีอะไรอีกนะ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาอะไรอีกนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทีวี คุณครูอยากวาดทีวี คุณครูก็วาดทีวี ทีวีเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ เอาทีวี ปึ๊บ แล้วก็มีแบบนี้ ขาทีวี แล้วก็มีจอทีวี แบบนี้ แล้วก็มีสายไฟด้วยใช่ไหมทีวีเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บ นี่ครูแก้วก็ได้ทีวี ได้รถยนต์ แล้วก็ได้ตึกแล้ว เมื่อเด็กๆวาดพอแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองถามพ่อกับแม่ดูว่าสิ่งที่เราวาดเนี่ยเขียนแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น ตึก เด็กๆก็เขียนคำว่าตึกลงไป ตอ อึ กอ ตึก คำว่ารถยนต์ รอ โอ ถอ รถ ยอ โอ นอ ยนต์ มีตอเต่ากะลันด้วยนะคะ แล้วก็คำว่า ทีวี สะกดพร้อมกันได้ไหมเอ่ย ทอ อี ที วอ อี วี เด็กๆก็จะได้สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้ว เมื่อเด็กๆนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆใช้สีระบายนะคะ เวลาเราระบายเด็กๆก็ลองนึกถึงว่าปกติแล้วกระจกเนี่ยมีสีอะไรคะ ถ้าเรามองจากข้างนอกที่เรามองเห็นตึก กระจกจะมีสีใสๆใช่ไหม คุณครูจะใช้สีฟ้า เพราะว่าสีฟ้าจะแทนด้วยเหมือนกับน้ำ เหมือนน้ำตกใช่ไหมคะ ที่ว่าเวลาเป็นน้ำใสๆเหมือนกัน เวลาระบายก็ค่อยๆระบาย ค่อยๆระบายทีละช่อง ทีละช่อง กดสีเข้มๆนะคะ กดสีเข้มๆ ผลงานของเราจะได้สวยๆ พยายามบังคับกล้ามเนื้อมือของเราไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ ให้อยู่ในพื้นที่จำกัดของเราเอง เด็กๆก็ระบายไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ช่วยคุณครูในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนกับเด็กๆที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแก้วกับคุณครูวุ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ